บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก ยิ่งกว่านี้นั้นไม่มีอีกแล้ว เป้าหมายสูงสุด ของมวลมนุษยชาติก็คือ การฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง จนเข้าถึงกายธรรมอรหัต เป็นพระอรหันต์ ผู้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวง กายธรรมอรหัตนี้น่ะ เป็นกายที่คงความเป็นอมตะ มีแต่สุขล้วนๆไม่มีทุกข์เจือปนเลย เป็นสุขที่กว้างขวางไม่มีประมาณ นี่คือเป้าหมายชีวิตของทุกๆคนในโลก ที่เราจะต้องเข้าถึงให้ได้ ด้วยการฝึกใจให้หยุดนิ่ง เพราะใจที่หยุดนิ่งอย่างเดียวเท่านั้น จึงจะเข้าถึงกายธรรมอรหัตได้ ความสุข ความบริสุทธิ์ และความปลอดภัยทั้งมวล ประชุมรวมกันอยู่ที่กายธรรมอรหัตนี้ เพราะฉะนั้น การฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง จึงเป็นภารกิจหลัก ที่เราต้องทำกันทุกคน ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบ เส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในปฐมอัปปมาทสูตรว่า บุคคลปรารถนาอยู่ซึ่งอายุ ความไม่มีโรควรรณะ สวรรค์ ความเกิดในตระกูลสูง และความยินดีอันโอฬาร พึงบำเพ็ญความไม่ประมาท บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความไม่ประมาท ในบุญญกิริยาทั้งหลาย บัณฑิตผู้ไม่ประมาท ย่อมยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ทั้งสอง คือประโยชน์ในปัจจุบันนี้ และประโยชน์ในภพหน้า เพราะยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์นั้น ปราชญ์ผู้มีปัญญา ท่านท่านจึงเรียกว่าบัณฑิต ความไม่ประมาทคือการมีสติ กำกับตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าจะคิด พูด ทำสิ่งใด ก็ไม่ยอมถลำลงไปในทางเสื่อม และไม่ยอมพลาดโอกาสในการทำความดี ตระหนักมั่นถึงสิ่งดีๆที่ต้องทำ และบาปกรรมที่ต้องเว้น ความไม่ประมาทเป็นคุณธรรมที่สำคัญยิ่ง คำสอนในพระพุทธศาสนาทั้งหมด ได้ประมวลลงที่ความไม่ประมาทนี่แหละ เหมือนรอยเท้าทั้งหลาย ประชุมรวมได้ในรอยเท้าช้าง กุศลธรรมทั้งหมดก็ประมวลลงในความไม่ประมาท ซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งกุศลธรรมทั้งปวง พระบรมศาสดาของเราทรงสอนว่า เราจะต้องไม่ประมาทในชีวิต มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้ เรากำลังทำอะไรอยู่ ไม่มัวเมา ทำในสิ่งไร้สาระ เพราะเวลาแห่งการสั่งสมบุญกุศลในโลกนี้น่ะ มีเพียงเล็กน้อย มันได้กลืนกินชีวิตของเราและสรรพสัตว์ไป แล้วก็เรียกกลับคืนมาไม่ได้ เราไม่ควรประมาทในชีวิตนะจ๊ะ ต้องมีสติ เตือนตนเองอยู่เสมอ ว่าเราอาจจะตายเมื่อไรก็ได้ ความตายไม่มีเครื่องหมายนำหน้า พึงเร่งขวนขวายในการสร้างความดี ละบาปอกุศล และทำจิตใจให้ผ่องใส เหมือนพระอินทร์ ผู้เป็นจอมเทพในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อเห็นว่าอีกไม่นานจะต้องจุติจากความเป็นเทพ พระองค์ก็ไม่ประมาท หาโอกาสสั่งสมบุญให้กับตนเองทันที มีเรื่องเล่าว่า ท้าวสักกะเทวราช ได้ทรงเห็นบุพนิมิตห้าประการ ตั้งแต่ดอกไม้ เหี่ยวแห้ง ไม่แย้มบานเหมือนแต่ก่อน ภูษาอาภรณ์อันเป็นทิพย์ก็ดูเศร้าหมอง เหงื่อไหลออกจากรักแร้ ผิวพรรณก็เศร้าหมอง รัศมีกายที่เคยสว่างไสวในตัวก็ลดลง เมื่อทรงเห็นอย่างนั้นก็ทรงทราบว่า ใกล้จะหมดเวลาที่จะเสวย ทิพยสมบัติเหล่านี้แล้ว สำหรับเทวดาทั่วไป ผู้ที่ไม่ได้เตรียมตัวเอาไว้ ได้ทิพยสมบัติมาเพราะบุญเพียงเล็กน้อย ถึงคราวกำลังบุญจะหมดก็หวาดกลัว ส่วนผู้ที่สั่งสมบุญเอาไว้มาก จะไม่รู้สึกสะดุ้งหวาดกลัวเลย เพราะรู้ว่า จะได้ขึ้นไปเสวยบุญในเทวโลก ชั้นสูงๆขึ้นไปอีก ส่วนท้าวสักกะเทวราช เมื่อทรงเห็นบุพนิมิต ก็ทรงมองดูสมบัติทั้งหมด ตั้งแต่เทพนครหมื่นโยชน์ ปราสาทไพชยันต์สูงพันโยชน์ สุธรรมาเทวสภาสามร้อยโยชน์ ต้นมหาปริชัดสูงร้อยโยชน์ บัณฑุกัมพลศิลาอาสน์หกสิบโยชน์ เทพอัปสรยี่สิบห้าโกฏ เทพบริษัทในเทวโลก สวนจิตรลดา และทิพยสถานต่างๆ เมื่อทอดพระเนตรแล้วก็ทรงถูกความกลัวครอบงำ แล้วตรวจดูว่า มีใครบ้างไหม ไม่ว่าจะเป็นสมณพราหมณ์ หรือมหาพรหม ที่จะสามารถถอนลูกศรคือความโศก ของพระองค์ให้หลุดไปได้ ใครหนอที่จะสามารถทำให้พระองค์ได้เสวย มหาทิพยสมบัติเหล่านี้อีกต่อไป ท้าวสักกะเมื่อทรงตรวจดู ทั่วทั้งเทวโลกและมนุษยโลก ก็ไม่เห็นใครจะช่วยได้ ยกเว้นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงชักชวนเหล่าเทพบุตรเทพธิดา ลงไปกราบนมัสการ พระบรมศาสดาทันที สมัยนั้น พระบรมศาสดาทรงประทับอยู่ที่ถ้ำ อินทสาละ ได้ทรงสนทนากับท้าวสักกะว่า ดูก่อนมหาบพิตร ตามปกติ พระองค์เป็นผู้มีกิจมาก มีกรณียะมาก เสด็จมาณที่แห่งนี้เพราะเหตุไรหนอ ท้าวสักกะทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์หลีกไปเสียนาน ตั้งใจจะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ แต่ข้าพระองค์มัวประมาทยุ่งด้วยกรณียกิจบางอย่าง ของหมู่เทพชั้นดาวดึงส์ จึงไม่อาจจะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นนาถะของโลก ข้าพระองค์ยังมีความสงสัยเคลือบแคลงในธรรมอีกมากมาย จึงหวังคำตอบจากพระองค์ในการที่จะช่วย ถอนลูกศร คือความโศกในหทัยของข้าพระองค์ จากนั้น ท้าวสักกะก็ได้ทูลถามปัญหา ที่ค้างคาใจมานาน ซึ่งมีกล่าวเอาไว้ในสักกะ ปัญหาสูตร เป็นคำถามที่น่าศึกษามากทีเดียวนะจ๊ะ และคำตอบของพระบรมศาสดาแต่ละข้อ ก็สามารถแก้ไข ข้อข้องใจของท้าวสักกะได้หมด จนเป็นเหตุให้ท้าวสักกะ มีดวงตาเห็นธรรม ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ทรงพิจารณาเห็นไตรลักษณ์ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีอันเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมด ก็มีอันดับไปเป็นธรรมดา นอกจากนี้ ธรรมจักษุ ยังได้เกิดขึ้นแก่เหล่าทวยเทพ อีก แปดหมื่นสี่พัน องค์ด้วย เมื่อท้าวสักกะได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้ว ด้วยบุญที่เกิดจากการฟังธรรม และด้วยจิตที่เลื่อมใสในพระรัตนตรัย ทำให้พระองค์จุติต่อหน้าพระพักตร์ของพระบรมศาสดา แล้วเปลี่ยนอัตภาพ เป็นท้าวสักกะผู้มีรัศมีกายที่สว่างไสว รุ่งโรจน์กว่าเดิม และได้ครองเทพนครดังเดิม ซึ่งการจุติของพระองค์นั้นไม่มีใครทราบเลยนะจ๊ะ มีเพียงท้าวสักกะ และก็พระบรมศาสดาเท่านั้น ท้าวสักกะได้ทรงเปล่งอุทานด้วยจิตที่เลื่อมใสถึงสามครั้งว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ จากนั้นก็ทูลลากลับเทวโลก ไปเสวยทิพยสมบัติดังเดิม ตั้งแต่นั้นมาท้าวสักกะก็ไม่ประมาทเหมือนแต่ก่อน จะหาโอกาสลงมาอุปถาก บำรุงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และฟังธรรมเป็นประจำไม่เคยขาดเลย เห็นไหมจ๊ะ ว่าที่ท้าวสักกะ ทรงกลับได้ความเป็นจอมเทพดังเดิม ก็เพราะอาศัยความไม่ประมาท และก็ทรงฉลาด ในการหาบุญกุศลเพิ่มเติมให้กับตนเอง เมื่อได้ยินได้ฟังเช่นนี้แล้ว ลูกทุกคนก็อย่าได้ประมาท ชะล่าใจในการสั่งสมบุญกุศลให้กับตนเองนะจ๊ะ เพราะถ้าขาดบุญเสียแล้ว สมบัติที่มีอยู่ก็วิบัติไป จะทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมด บางช่วงชีวิต ทำบุญมาก ทำต่อเนื่อง สายสมบัติก็ยาว บางช่วงบางตอน ช่วงบุญก็สั้น สายสมบัติไม่ว่าจะเป็นของมนุษย์หรือทิพย์ก็สั้นตามไปด้วย ช่วงรอยต่อก็เป็นเรื่องของบาปอกุศล บางช่วงมันก็ยาว บางช่วงมันก็สั้น เพราะฉะนั้น การสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่อง จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีต่อไป ทุกภพทุกชาติ กระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ต้องให้สายบุญบารมี ต่อเนื่องกันไปให้ยิ่งกว่า ท้าวสักกะเทวราช ที่ไม่ต้องเสียเวลามาต่อสายสมบัติกันนะจ๊ะ ดังนั้น เราจะต้องไม่ประมาทในวัยและชีวิต ให้เร่งรีบสั่งสมบุญเรื่อยไป มากบ้าง น้อยบ้างก็ทำไปเถิด ที่ไม่ทำเลยนั้นน่ะไม่ควร ให้มีสติเตือนตนอยู่เสมอ อย่าคิดว่า ตัวเราน่ะยังเป็นเด็ก อายุยังไม่มาก จึงเที่ยวเล่นเพลิดเพลินกันไปวันๆ ความตายน่ะไม่มีนิมิตหมายเหมือน บุพนิมิตในเทวโลกนะจ๊ะ อย่าคิดว่า เราจะแข็งแรงอยู่อย่างนี้ตลอดไป ถ้ากรรมชั่วในอดีตตามมาทัน อาจป่วย เป็นโรค ไม่สบายเมื่อไหร่ก็ได้ ในขณะที่สุขภาพยังดีอยู่นี้น่ะ ต้องรีบขวนขวาย สร้างความดีกันให้เต็มที่ ฉะนั้นให้ลูกทุกๆคนหมั่นฝึกฝนอบรมตนเอง อย่าได้ประมาท จะได้เป็นผู้ที่มีชีวิตไม่ผิดพลาด ไม่หลุดจากเส้นทางสวรรค์และนิพพานกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้นะ หลวงพ่อขออำนวยพรให้ทุกท่าน ได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง และความเต็มเปี่ยมของชีวิต ให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงาน ได้เข้าถึงฐานะ แห่งความเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น คิดอะไรที่ดีก็ให้สมปรารถนา ให้มีสุขภาพพรรณนามัยที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้มีอายุยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ